เรื่องราวในวันนี้เป็นเรื่องของคุณนาวครับคุณผู้ฟัง คุณนาวเธอเป็นเจ้าหน้าที่ประเมินราคาทรัพย์สินทำงานกับบริษัทไฟแนนซ์แห่งหนึ่ง หลักๆหน้าที่ของเธอเลยก็คือเวลามันมีบ้านหรือว่าทรัพย์สินที่เจ้าของเขาไม่สามารถผ่อนชำระได้ ตัวเธอเองต้องเข้าไปดูแลครับ ต้องไปตรวจเช็คสภาพแล้วก็ทำการประเมินราคา เพื่อเตรียมส่งขายทอดตลาดต่อไป งานนี้เนี่ยคุณผู้ฟังฟังดูแล้วอาจจะดูเหมือนกับว่าเป็นการเดินสำรวจบ้านแล้วก็ถ่ายรูปทั่วไป แต่ความจริงแล้วมันไม่ใช่นะครับ คุณนาวเธอเล่าให้ผมฟังว่ามันไม่ได้ง่ายขนาดนั้น เพราะว่าบางครั้งไอ้บ้านที่เข้าไปดูเนี่ย สภาพบ้านมันไม่ได้อยู่ในสภาพที่พร้อมขายตลอดเวลา บางหลังถูกขายทิ้งแล้วก็ร้างมานานแล้ว ไม่มีคนอยู่ดูแล ต้นไม้ขึ้นรกสูง บางบ้านเนี่ยถึงหัวเข่าเลยก็มีนะครับ ต้องบุกป่าฝ่าดงเข้าไป แล้วก็ไปถ่ายรูปภายในตัวบ้านมาให้ได้ หรือบางหลังนะ ข้าวของเก่าของเจ้าของเดิมก็ยังอยู่ วางกองพะเนินเทินทึกเต็มไปหมด หรือที่หนักๆหน่อย บางหลังเจ้าของยังอยู่ก็มีเหมือนกันครับคุณผู้ฟัง แล้วก็ล็อกประตูไม่ให้เจ้าหน้าที่อย่างคุณนาวเข้าไป ต้องอยู่เคลียร์กันยาวเลย คุณนาวเธอบอกว่าไอ้ช่วงแรกๆที่ทำงานที่ว่านี้เนี่ย ตัวเธอเองก็รู้สึกแปลกๆทุกครั้งที่เข้าไปในบ้านแบบนี้ คืองานของเธอเวลาเข้าบ้านไปนะครับ จะเข้าไปกับเพื่อนบางทีก็คนนึงบ้าง หรือไม่ก็2คน บ้านไหนอยู่ลึกๆเงียบๆไม่มีคนหน่อย มันก็จะทำให้บรรยากาศมันดูหวิวๆตลอดเวลา ยิ่งถ้าไปในช่วงเวลาที่ไม่ค่อยเหมาะสม อย่างเช่นบ่ายแก่ๆหรือเกือบค่ำ บ้านบางหลังนะครับ บรรยากาศกับอารมณ์ในบ้านเนี่ยมันจะต่างออกไปเลย และอีกเรื่องหนึ่งที่ผมเล่าให้ฟังก่อนหน้านี้ก็คือ บางครั้งบ้านบางหลังนะครับ เจ้าของเขายังอยู่หรือว่าออกไปแล้ว แล้วก็ยังมีของมีความผูกพันอยู่กับบ้าน แม้บ้านจะถูกยึดไปแล้วนะ แต่เจ้าของเนี่ยก็ยังคงวนเวียนมาที่บ้านหลังนี้ บางทีแอบงัดเข้าไปในบ้านเพื่อเอาของก็มีเหมือนกันนะครับ ซึ่งคุณนาวเองก็เจอหลายครั้งมากๆ แต่ก็ต้องพยายามอธิบายดีๆนะฮะ เพื่อเลี่ยงการปะทะ ต้องคุยดีๆ เพราะว่าตัวเธอเองก็บอกว่าก็เข้าใจความรู้สึกของคนที่ถูกยึดบ้านนั่นแหละ และจากที่ผมเล่าให้คุณผู้ฟังฟังทั้งหมด ภาพรวมของงานคุณนาวที่เธอทำอยู่ บางทีหลายๆคนอาจจะคิดว่ามันธรรมดานะครับ แต่สำหรับคุณนาวเอง มันเต็มไปด้วยเรื่องราวที่มันคาดเดาไม่ได้เลย และในบรรดาบ้านทั้งหมดที่คุณนาวเคยเข้าไป มันไม่มีหลังไหนที่ทำให้ตัวเธอจดจำได้ เท่ากับบ้านร้างในจังหวัดปทุมธานีหลังนี้ ในวันที่เกิดเรื่องหัวหน้าเรียกคุณนาวเข้าไปหาแล้วก็บอกว่ามีบ้านหลังหนึ่งในจังหวัดปทุมธานีที่เพิ่งถูกยึด หัวหน้าเขาต้องการให้คุณนาวเข้าไปตรวจเช็คแล้วก็ประเมินราคา ซึ่งในตอนแรกนะครับเธอเองก็ไม่ได้คิดอะไรมากหรอกเพราะว่ามันเป็นการสั่งงานจากหัวหน้าตามปกตินั่นแหละ แต่พอเธอเห็นข้อมูลในเอกสารแล้วก็ต้องแอบสงสัยอยู่ในใจเพราะว่าไอ้บ้านหลังนี้จากรูปล่าสุดที่มีคนไปถ่ายมาเนี่ย คือบ้านมันค่อนข้างจะเก่าครับคุณผู้ฟัง ทรงบ้านมันเป็นทรงสไตล์ที่นิยมกันเมื่อ20กว่าปีก่อน และที่น่าแปลกก็คือเจ้าของบ้านเพิ่งจะหยุดผ่อนแล้วก็ปล่อยให้ธนาคารยึด ทั้งๆที่จริงๆแล้วถ้ามันเป็นบ้านที่มีคนอาศัยอยู่สภาพภายนอกมันควรจะดูดีกว่านี้ อย่างน้อยเลยไอ้สีที่มันลอกมันก็ควรจะทาบ้างหรือไม่ก็ต้องตัดหญ้าบ้างแต่นี่ตรงกันข้ามกันหมด คือดูยังไงมันก็เหมือนกับเป็นบ้านร้างที่ถูกทิ้งร้างมานาน ในวันนั้นครับคุณนาวกับเพื่อนร่วมงานอีกคนนึงถูกมอบหมายให้ไปที่บ้านหลังนี้ ตัวเธอเองก็ตั้งใจแหละว่าจะไปตั้งแต่เช้าเพราะว่าอากาศมันจะได้ไม่ร้อนมาก เพียงแต่ในวันนั้นทั้งสองคนดันติดงานด่วนที่สำนักงานใหญ่ มันก็เลยทำให้การไปสำรวจหน้างานที่บ้านร้างในจังหวัดปทุมธานีมันเลทออกไป และพอเดินทางไปจริงๆ เวลาตอนนั้นมันก็บ่ายคล้อยแล้วกว่ารถจะถึงบ้านหลังนั้นก็ราวๆ 4 โมงเย็น บรรยากาศ 4 โมงเย็นในบริเวณนั้นมันก็เริ่มเปลี่ยนแดดไม่แรงเหมือนช่วงเที่ยง และกลับกันพอดวงอาทิตย์มันเริ่มเปลี่ยนทิศ แดดที่ส่องมามันก็จะส่องแบบเฉียงๆย้อนแสงกับตัวบ้านพอดีเป๊ะเลย ในตอนนั้นครับคุณนาวเธอจำได้ว่าพอรถเลี้ยวเข้ามาที่ซอยเธอก็เห็นว่าบ้านหลังนี้มันตั้งอยู่ลึกพอสมควร โดยรอบๆตัวบ้านหลังนี้มันก็จะเป็นบ้านเก่าของชาวบ้านนะครับที่ก็น่าจะมีคนอาศัยอยู่แหละ แต่มันก็เริ่มทรุดโทรมไปตามเวลาแล้ว และทันทีที่คุณนาวเธอถึงหน้าบ้านแล้วก็ตั้งใจจะเข้าไปประเมินราคาตัวเธอเองก็เห็นบ้านได้อย่างชัดเจนว่าบ้านหลังนี้มันเป็นบ้าน2ชั้นสีผนังซีดจาง แล้วก็ลอกล่อนออกเป็นดวงๆเถาวัลย์กับต้นหญ้าขึ้นรกปกคลุมกำแพงหน้าบ้านเต็มไปหมด แล้วก็ประตูทางเข้าบ้านนะครับมันก็จะเป็นรั้วเหล็กที่สนิมขึ้นจนเห็นเป็นคราบสีน้ำตาลแดง และพอเห็นสภาพบ้านแบบนี้เนี่ยแหละคุณนาวกับเพื่อนเธอก็มองหน้ากันแล้วก็ถอนหายใจ ที่ถอนหายใจมันก็เป็นเพราะว่าจากประสบการณ์ที่เธอรู้เลยว่ากว่าจะเช็คบ้านหลังนี้เสร็จน่าจะเย็นหรือไม่ก็ค่ำพอดี โดยที่หลังจากนั้นทันทีที่คุณนาวก้าวเท้าลงมาจากรถ สิ่งแรกที่มันสะดุดตานั่นก็คือหน้าต่างที่ชั้นสอง เธอเงยหน้าขึ้นไปมองโดยไม่ได้ตั้งใจแล้วก็เห็นเหมือนกับว่ามันมีอะไรบางอย่างกำลังเคลื่อนไหวอยู่ตรงนั้น มันเป็นภาพลางๆคล้ายกับคนยืนอยู่หลังผ้าม่าน ซึ่งคนคนนั้นก็กำลังจ้องมองลงมาที่พวกคุณนาว คุณนาวที่เห็นแบบนั้นครับเธอก็ตกใจจนสะดุ้งวูบเลย ก่อนที่จะรีบหันไปมองเพื่อนว่าเพื่อนเขาเห็นเหมือนกันหรือเปล่า แต่กลับกันเพื่อนไม่ได้พูดอะไรเลย ในตอนนั้นเพื่อนเขากำลังก้มหน้าก้มตาดูเอกสารในแฟ้มอยู่ และเพราะแบบนี้เนี่ยแหละคุณนาวเธอก็เลยเก็บความรู้สึกนี้เอาไว้คนเดียว ไม่กล้าพูดออกมา เพราะว่าใจหนึ่งเธอก็คิดครับว่ามันอาจจะเป็นเพียงแค่เงาสะท้อนจากแสงแดดหรือเปล่า หรือไม่ก็เป็นภาพหลอนจากการที่เธอมองย้อนแสงนานเกินไป ซึ่งหลังจากนั้นพอตัวเธอเองเปิดประตูรั้วเข้าไป คุณนาวกับเพื่อนก็เริ่มทำงานตามขั้นตอนเลย เดินถ่ายรูปรอบๆตัวบ้านเก็บภาพสภาพของบ้านทั้งภายนอกและภายใน ซึ่งโดยหลักแล้วเพื่อนคุณนาวจะเป็นคนเก็บรูปนะครับส่วนคุณนาวเธอจะเป็นคนจดบันทึก แล้วก็ตรวจตราตามรายการที่ต้องเช็คอย่างเช่นสภาพโครงสร้างสภาพพื้นกระจกบันไดอะไรพวกนี้ เธอในตอนนั้นก้าวเท้าเข้าไปในตัวบ้านแล้วก็สะดุดอยู่สิ่งหนึ่ง สิ่งนั้นมันคือกลิ่น ซึ่งไอ้กลิ่นที่ว่านี้ครับมันไม่ได้เป็นเพียงกลิ่นอับธรรมดา แต่มันเป็นกลิ่นเหมือนกับเป็นกลิ่นของบ้านที่มันถูกปิดร้างเอาไว้นานๆทั้งกลิ่นฝุ่นกลิ่นเชื้อรากลิ่นไม้เก่าๆปะปนกันไปหมดเลย คือเข้าไปในบ้านแล้วรู้สึกหายใจไม่ค่อยสะดวกเลย ซึ่งในขณะนั้นระหว่างที่ตัวเธอเองกำลังจดบันทึกในสมุด ตัวคุณนาวเองเธอก็ได้ยินเสียงแว่วๆดังมาจากด้านบน เสียงที่ได้ยินมันเป็นเสียงผู้หญิงที่เรียกชื่อตัวเธอเบาๆ ในตอนแรกที่ได้ยินเธอก็คิดว่าเพื่อนเธอแกล้งหรือเปล่า เธอก็เลยชะโงกหน้าแล้วก็ตะโกนถามไป แต่มันดันไม่มีเสียงตอบกลับ คุณนาวในตอนนั้นเธอเลยตัดสินใจเดินตามเสียงไป แล้วก็ตั้งใจจะเดินขึ้นบันไดไปเพื่อดูที่มาของเสียง ซึ่งความจริงแล้วที่คุณนาวคิดว่าเพื่อนตัวเองเรียกน่ะ เธอมารู้ภายหลังนะครับว่าตอนนั้นเพื่อนเธอเองกำลังก้มๆเงยๆเก็บรายละเอียดอยู่ในสวนหลังบ้าน แล้วก็ไม่ได้สนใจด้วยว่าตอนนั้นคุณนาวเรียกอะไร และเพราะแบบนี้นั่นแหละมันก็เลยทำให้คุณนาวเข้าใจผิด แล้วก็ค่อยๆก้าวเท้าเดินขึ้นบันไดไปทีละขั้น ยิ่งไปกว่านั้นก็คือพอยิ่งก้าวเท้าใกล้ถึงชั้นสอง บรรยากาศด้านบนมันยิ่งชื้นแล้วก็อึดอัดหนักกว่าชั้นหนึ่งอีก คือมันบอกไม่ถูกมันทั้งเหม็นอับทั้งอึดอัดหายใจไม่ออก และทันทีที่คุณนาวเธอก้าวเท้าถึงโถงชั้นสอง เธอก็เห็นว่าชั้นบนของบ้านหลังนี้มันมีห้องนอนอยู่หลายห้อง เธอเดินตรงไปที่ประตูห้องหนึ่งที่มันถูกแง้มเปิดอยู่ และหลังจากที่เธอก้าวเท้าเข้าห้องไป จู่ๆประตูมันก็ปิดเองดังปั้งเสียงดัง คือมันเหมือนกับว่ามันมีลมจากด้านนอกพัดมาปิดประตู ทั้งๆที่หน้าต่างบนชั้นสองตอนนั้น มันไม่มีบานไหนถูกเปิดออกเลย และยิ่งไปกว่านั้นก็คือ ในขณะที่ประตูมันถูกลมพัดจนปิดแล้ว เพียงเสี้ยววินาทีหลังจากนั้นประตูมันก็แง้มเปิดออกเองเหมือนคนค่อยๆดึงประตูออก ก่อนที่คุณนาวเธอจะเห็นว่าที่หน้าประตูห้องนอนใหญ่ของบ้านร้างหลังนี้ มันมีผู้หญิงคนหนึ่งในชุดนอนสีซีดๆกำลังก้าวเท้าเดินผ่านหน้าประตูไป ผู้หญิงคนนั้นเธอไม่ได้หันหน้ามองคุณนาวมานะแล้วก็ไม่ได้ส่งเสียงไม่มีเสียงการก้าวเท้าเดินเลยแม้แต่ก้าวเดียว เธอแค่เดินผ่านหน้าประตูห้องช้าๆเหมือนกับคนที่กำลังอาศัยอยู่ในบ้านหลังนี้แล้วก็เดินก้าวเท้าในบ้านตัวเองตามปกติ ในตอนนั้นครับจากภาพที่เห็นคุณนาวเองก็แทบจะช็อกเลย ใจหนึ่งก็อยากวิ่งหนีแต่อีกใจหนึ่งมันก็เหมือนกับว่าเธอถูกดึงให้ยืนมองอยู่ตรงนั้นอยู่นิ่งๆซึ่งไอ้ภาพที่เห็นเนี่ยถึงมันจะเร็วมากเพียงแค่ไม่กี่วินาทีที่ผู้หญิงคนนั้นเธอเดินผ่านหน้า แต่ว่าภาพที่ว่านี้มันก็ติดอยู่ในหัวคุณนาวจนทำให้เธอจำได้จนถึงทุกวันนี้เนี่ยแหละ ซึ่งหลังจากที่คุณนาวเห็นผู้หญิงในชุดนอนเธอเดินผ่านไป ในตอนนั้นเนี่ยเธอก็แทบไม่ได้สติอะไรเลย คือใจมันเต้นแรงแล้วก็เหมือนกับว่าหูอื้ออยู่พักหนึ่งเลยด้วย โดยที่ไม่นานหลังจากนั้นเพื่อนที่เก็บรูปอยู่ที่หลังบ้านเขาก็ตะโกนเรียกขึ้นมา ว่าด้านบนเป็นไงบ้างนาว และจากเสียงเพื่อนที่เขาตะโกนขึ้นมานี้เนี่ยแหละครับ มันก็เลยเหมือนกับว่าคุณนาวเองถูกดึงกลับมาอยู่กับปัจจุบัน แล้วก็เดินออกไปที่ระเบียงของห้องห้องนั้นตั้งใจจะก้มมองลงไปตอบเพื่อนที่อยู่ด้านหลังบ้าน และในจังหวะที่เธอตะโกนเรียกเพื่อนไปจากระเบียงชั้น2นั่นแหละ พอเพื่อนเขาเงยหน้าขึ้นมาจากตัวบ้านชั้นล่างแทนที่เพื่อนเขาจะถามดีๆหรือว่าโบกมือทักทายตามปกติ แต่เปล่าเลยเพื่อนที่อยู่ที่บ้านชั้นล่างเขาดันเปิดตากว้างก่อนจะกรี๊ดออกมาอย่างสุดเสียง ในตอนนั้นครับคุณนาวเองเธอก็งงมากเลยไม่รู้เหมือนกันว่าเพื่อนเธอตกใจอะไร จริงๆแล้วเธอก็ตะโกนถามไปอะนะแต่เพื่อนเขาก็ดันตอบกลับมาด้วยสีหน้าซีดเหมือนคนเห็นผี เพื่อนเขาบอกว่านาวลงมาจากบ้านเดี๋ยวนี้เลยเดี๋ยวนี้เลยนะต้องไปกันแล้ว ซึ่งน้ำเสียงของเพื่อนในตอนนั้นคือเพื่อนเขาไม่ได้ล้อเล่นนะครับน้ำเสียงเขาดูจริงจัง แล้วหน้าตาเขาก็ดูกลัวมากๆและเพราะแบบนี้นั่นแหละตัวคุณนาวเองเธอก็เลยไม่รอช้ารีบวิ่งลงบันไดอย่างรวดเร็ว และหลังจากที่ทั้งสองคนขึ้นรถแล้วก็ออกมาจากบ้านร้างหลังนั้น เพื่อนคุณนาวเธอก็พูดขึ้นมาด้วยน้ำเสียงสั่นๆว่าเมื่อกี้ตอนที่แกยืนที่ระเบียงน่ะ เราเองไม่ได้เห็นแค่แกนะ เราเห็นผู้หญิงหน้าตาเละๆคนหนึ่งกำลังยืนอยู่ด้านหลังแกด้วย ซึ่งจากคำพูดนี้ของเพื่อนเขาเนี่ยแหละมันก็เลยทำให้คุณนาวขนลุกซู่ทั้งตัวทันที คือภาพที่เพื่อนเห็นมันคือภาพของผู้หญิงคนหนึ่งที่เอาใบหน้าซ้อนมาทางไหล่ของคุณนาว ซึ่งผู้หญิงคนนั้นก็น่าจะเป็นผู้หญิงคนเดียวกันกับที่คุณนาวเห็นใส่ชุดนอนเดินผ่านหน้าประตูห้องนอนไป ซึ่งจากเรื่องที่ทั้งสองคนเธอเจอ มันก็ประติดประต่อแล้วก็เชื่อมโยงกันได้อย่างน่าอัศจรรย์ ซึ่งรู้สึกว่าหลังจากนั้นเวลาผ่านไปน่าจะราวๆ2 เดือนได้มั้งครับ หลังจากที่คุณนาวกับเพื่อนไปที่บ้านร้างครั้งแรกเนี่ย ท้ายที่สุดบ้านหลังนี้ถูกประกาศขายได้นะครับคุณผู้ฟัง ขายทอดตลาดไปแล้วก็มีคนซื้อ ซึ่งตามหน้าที่ของคุณนาวแล้ว ตัวคุณนาวเนี่ยแหละจำเป็นจะต้องไปเปิดบ้านแล้วก็ส่งมอบบ้านให้กับเจ้าของใหม่ ให้เจ้าของใหม่เขาตรวจสภาพก่อนรับโอนนั่นเอง คุณนาวเธอจำได้ดี ว่าตอนที่เธอขับรถไปที่บ้านร้างหลังนั้นอีกครั้ง ความรู้สึกครั้งนี้มันก็ไม่ค่อยเหมือนเดิมหรอกครับ และในใจลึกๆ ภาพของผู้หญิงคนนั้นก็ยังติดอยู่ในหัวนั่นแหละ เธอจำได้ดีถึงกลิ่นอับ ถึงภาพของบ้านร้างที่มันมีปูนหลุดล่อนทั้งบ้าน รวมถึงสิ่งที่เพื่อนเธอเห็นที่ระเบียงด้วย แต่ถึงผมจะพูดว่าไม่สบายใจยังไงก็แล้วแต่ ยังไงงานมันก็คืองานครับ ไม่อยากมามันก็ต้องมา และคุณนาวเองก็พยายามทำงานให้มันจบเร็วที่สุดภายในวัน เพื่อที่ตัวเธอเองจะได้ตัดขาดกับบ้านหลังนี้สักที คุณนาวเธอบอกผมว่าเจ้าของใหม่ที่มาติดต่อขอซื้อบ้านร้างหลังนี้เนี่ย เป็นผู้ชายอายุราวๆ40 ปลายๆได้ เขาแต่งตัวสุภาพดูเป็นคนมีฐานะพอสมควร ตอนที่มาเจอคุณนาวที่บ้านร้างอะนะครับ ชายคนนี้เขาขับรถยุโรปมาจอดหน้าบ้านเพียงคนเดียว ซึ่งคุณนาวเองหลังจากได้เจอลูกค้า ตัวเธอเองก็แนะนำตัวแล้วก็เปิดประตูให้ลูกค้าเข้าบ้านร้างไปตามหน้าที่ของเธอนั่นแหละ ซึ่งชายคนนี้ที่มาขอซื้อบ้านเนี่ย เขาก็มีพฤติกรรมค่อนข้างจะแปลกอะครับ คือเขาดูเหมือนกับว่าเขารู้จักสถานที่นี้ดีอยู่แล้ว ระหว่างเดินตรวจบ้านคุณนาวสังเกตเห็น ว่าชายคนนี้ไม่ได้มีท่าทางเหมือนคนที่จะมาซื้อบ้านเพื่ออยู่เลย คือเขาไม่ได้สนใจสภาพผนัง ไม่ได้สนใจน้ำ ไม่ได้สนใจไฟเลยด้วยซ้ำ ไม่ได้สนใจโครงสร้างของตัวบ้านเลย ว่ามันจะผุพังสักแค่ไหน คือมันเหมือนกับว่าเขาไม่ได้ตั้งใจจะมาดูอะครับ แต่เขาตัดสินใจซื้อแน่นอน 100% ไม่ว่าสภาพบ้านหลังนี้จะเป็นยังไงก็แล้วแต่ และด้วยความสงสัยของคุณนาวเนี่ยแหละ เธอก็เลยถามลูกค้าไปตรงๆอะนะ ว่าพี่คะ พี่ซื้อบ้านหลังนี้ทำไมอะ เพราะว่าจริงๆแล้วทางธนาคารมีบ้านละแวกนี้หลายหลังนะ ที่ราคาใกล้เคียงกัน แต่ว่าสภาพดีกว่านี้เยอะเลย คือคุณนาวเธอพยายาม hard sell บ้านหลังอื่นไปอะนะครับ เนื่องจากบ้านหลังอื่นมันมีค่าคอมเยอะกว่าพูดตรงๆคุณผู้ฟัง เพียงแต่ว่าชายคนนี้ที่มาขอซื้อหลังจากได้ยินคำแนะนำของคุณนาวแล้ว เขาก็หยุดยืนอยู่พักหนึ่งก่อนจะหันกลับมายิ้มบางๆ แล้วก็ตอบคุณนาวสั้นๆ ว่าที่เขาซื้อบ้านหลังนี้เนี่ย มันเป็นเพราะว่าแฟนของเขาเคยเสียชีวิตที่นี่ ซึ่งจากคำพูดนี้ของลูกค้าเนี่ยแหละครับคุณนาวเองเธอก็ตกใจจนพูดไม่ออกเลย จริงๆแล้วตอนนั้นเธอก็พอจะเดาได้แล้วล่ะ ว่าบ้านหลังนี้มันไม่ปกติ แต่ตัวเธอเองก็ไม่ได้คิดว่าตัวเธอเองจะได้ยินเหตุผลความแปลกจากเจ้าของใหม่ของบ้านหลังนี้โดยตรง และด้วยความที่คุณนาวเองเธอเป็นคนที่ค่อนข้างอยากรู้อยากเห็นนะครับเธอก็เลยถามลูกค้าต่อไป ถามไปทำไมก็ไม่รู้เพราะว่าเธอมารู้สึกตัวภายหลังว่าคำถามของเธอมันค่อนข้างเสียมารยาทครับ คุณนาวเธอถามไป ว่าพี่คะ แล้วแฟนพี่เสียยังไงในบ้านหลังนี้ ซึ่งจากคำพูดนี้ของคุณนาวเนี่ยแหละ มันเหมือนกับว่ามันเป็นคำถามที่ไปกระทบความรู้สึกลูกค้าเหมือนกันนะ เพราะว่าลูกค้าคนนั้นเขาก้มมองต่ำแล้วก็ไม่ตอบกลับมา คือจู่ๆก็เงียบไปเลย แล้วหลังจากนั้นเขาก็เลี่ยงไปถามเรื่องเอกสารแทน และเพราะแบบนี้นั่นแหละคุณนาวเธอก็เลยรู้ว่าลูกค้าน่าจะไม่อยากเล่าละมั้งเธอก็เลยไม่ได้ถามต่อ แล้วก็ปล่อยเรื่องนี้ผ่านไป คิดว่ามันน่าจะเป็นเรื่องส่วนตัวของเขาก่อนที่เธอจะขอโทษขอโพยลูกค้าไป ซึ่งในคืนวันเดียวกันนั้นนั่นแหละหลังจากที่คุณนาวเธอกลับบ้าน ตัวเธอเองก็ไม่ได้คิดอะไรมากนะครับนอกจากมีความรู้สึกคาใจเรื่องที่เจ้าของใหม่ของบ้านร้างหลังนั้นพูดทิ้งท้ายเอาไว้ ในคืนวันนั้นคุณนาวเธอนอนหลับไปพร้อมกับความสงสัย จนกระทั่งหลังจากนั้นไม่นานตัวเธอเองก็ฝัน ความฝันในครั้งนี้มันเป็นฝันที่ชัดเจนแบบที่ไม่เคยเป็นมาก่อน ไม่เหมือนกับฝันที่มันเลื่อนลอยทั่วๆไป คือมันเหมือนกับว่าเธอตื่นขึ้นมาแล้วก็ไปอยู่ในบ้านร้างที่สามโคกหลังนั้นจริงๆ บรรยากาศทุกอย่างในบ้านหลังนั้นมันตรงกับช่วงตอนกลางวัน ตอนที่คุณนาวเธอไปแนะนำตัวบ้านแล้วก็ปิดการขาย โดยที่ในฝันครั้งนี้มันก็ค่อนข้างที่จะแปลกเพราะว่าในความฝันคุณนาวเธอพยายามเดินหาทางออกจากบ้านหลังนี้ แต่ไม่ว่าจะหายังไงก็หาไม่เจอ ทั้งๆที่ปกติเธอก็รู้นะครับว่าบ้านหลังนี้มีประตูตรงไหนบ้างเพราะว่าเธอไปถึง2ครั้งแล้ว แต่ในฝันพอเธอเดินไปถึงประตูตรงจุดนั้นมันดันกลับมีเพียงแค่ผนังตันๆเหมือนกับว่ามันถูกเอาประตูออกแล้วก็ถูกปูนฉาบปิดตายเอาไว้เลย และพอทางนี้ตันพอเดินไปอีกทางนึงทางอื่นมันก็ตันเหมือนกันหมด ในความฝันคุณนาวเธอก็เลยอึดอัดใจเดินวนไปวนมาอยู่แบบนั้น จนกระทั่งมันมีจังหวะหนึ่งคุณผู้ฟังคุณนาวเธอเดินผ่านกระจกบานหนึ่งในห้องโถงใหญ่ แล้วก็เห็นว่าเงาสะท้อนในกระจกที่มันสะท้อนกลับมา เงาเงานั้นมันไม่ใช่คุณนาว มันดันกลับกลายเป็นผู้หญิงคนหนึ่งที่หน้าตาไม่คุ้นเลย ผมของเธอยาวใส่ชุดนอนซีดๆและเพราะแบบนั้นพอคุณนาวเธอคิดไปคิดมา ชุดนอนที่เธอใส่ในความฝันกับลักษณะใบหน้าและสีผมที่เธอเห็น มันคือผีผู้หญิงคนนั้นที่เธอเห็นที่บ้านร้างเลยไม่มีผิด คือมันเหมือนกับว่าในฝันครั้งนี้คุณนาวหลุดเข้าไปอยู่ในร่างกายของเธอ โดยที่หลังจากนั้นเพียงเสี้ยววินาทีที่คุณนาวรู้สึกตัวนั่นแหละ เสียงประตูบ้านจากมุมไหนสักมุมหนึ่งในบ้านร้างมันก็ดังขึ้นดังลั่น ก่อนที่จะมีผู้ชายคนหนึ่งวิ่งตรงมาหาคุณนาว ใบหน้าของชายคนนั้นมันดูบิดเบี้ยวแล้วก็โกรธจัด ในมือข้างขวาของเขาถือของปลายแหลม และในวินาทีที่คุณนาวเห็นหน้าชายคนนั้น ชายคนนั้นก็ไม่ได้พูดจาหรืออะไรเลย เขาใช้ของแหลมในมือทำร้ายคุณนาว จนตัวเธอเองกรีดร้องออกมาด้วยความเจ็บปวด โดยที่หลังจากนั้นไม่นาน ตัวเธอเองก็เริ่มรู้สึกถึงลมหายใจที่มันค่อยๆขาดช่วงลงทีละนิด และก่อนที่เธอจะสิ้นใจ จู่ๆมันก็มีเสียงผู้หญิงคนหนึ่งดังขึ้นมาในหัว เสียงนั้นมันไม่ใช่เสียงตะโกน แต่มันเป็นเสียงกระซิบที่มันดังก้องไปทั่ว ตัวเธอเองจำได้ดีว่าผู้หญิงคนนั้นเธอพูดขึ้นมาว่า รู้หรือยัง กูตายยังไง และจากประโยคสั้นๆนี้เนี่ยแหละครับ มันทำให้คุณนาวเธอสะดุ้งตื่นขึ้นมาในโลกของความเป็นจริงทันที ไอตอนที่ตื่นขึ้นมาเนี่ยเหงื่อท่วมตัวหัวใจเต้นแรง เหมือนเธอไปวิ่งมาราธอนมาเลย และหลังจากเรื่องราวในฝันของคืนวันนั้น จนกระทั่งวันหนึ่งครับ มันเป็นวันที่คุณนาวต้องเอาเอกสารส่งมอบบ้านไปให้เจ้าของใหม่ ตัวเธอเองเนี่ยก็เตรียมเอกสารไปพร้อมเลยตามหน้าที่ของเธอนั่นแหละ แล้วเธอก็ตั้งใจด้วยว่าเดี๋ยวเธอจะเล่าเรื่องราวความฝันของเธอให้กับเจ้าของใหม่ฟัง โดยหลังจากที่คุณนาวเล่าเรื่องความฝันทั้งหมดให้กับเจ้าของใหม่ของบ้านร้างหลังนี้ฟัง เจ้าของบ้านเนี่ยเขาก็เงียบไปเลยครับ แล้วก็นิ่งๆไป ก่อนที่น้ำตาเขาจะคลอเบ้า แล้วก็ร้องไห้ออกมา ชายคนนั้นก็พูดกับคุณนาวเสียงสั่นๆ ว่าใช่ครับ แฟนผมเสียอย่างนั้นจริงๆ แบบเดียวกันกับที่คุณนาวฝันนั่นแหละ ชายคนนั้นเขาเล่าให้คุณนาวฟังว่าแฟนของเขาถูกแฟนใหม่ทำร้าย หลังจากที่เธอเลิกคบกับเขาไป โดยที่เรื่องนี้มันก็ไม่มีใครรู้รายละเอียดแน่ชัดนะครับ เพราะว่าเรื่องมันถูกปิดเงียบไป เนื่องจากแฟนใหม่ของเจ้าของบ้านร้างหลังใหม่เขาเป็นผู้มีอิทธิพลในเมือง เหมือนกับว่าเป็นลูกนักการเมืองท้องถิ่นหรือว่าอะไรสักอย่างหนึ่งเนี่ยแหละ เรื่องนี้มันก็เลยกลายเป็นอุบัติเหตุครับ แล้วก็เป็นข่าวเล็กๆในชุมชนเงียบๆ ไม่มีใครมาตามต่อ จนกระทั่งชายคนนี้เขามารู้ความจริงทั้งหมดนั่นแหละ แต่เขาก็ไม่ได้พูดกับใครนะ เพราะว่าหลังจากนั้นบ้านหลังนี้เนี่ย คนที่รับมรดกต่อจะเป็นญาติของแฟนเขาเอง หมายถึงญาติของฝั่งผู้หญิงนะครับ ในตอนนั้นเจ้าของใหม่เขายอมรับนะ ว่าการที่เขาตัดสินใจซื้อบ้านร้างหลังนี้เนี่ย มันไม่ใช่เพราะเขาอยากอยู่ครับ แต่ว่าช่วงที่ผ่านมาเขาฝันถึงแฟนเก่าบ่อยๆ ฝันว่าเธอมายืนอยู่ในบ้านหลังนี้ แล้วก็พูดกับเขาว่าเธอออกจากที่นี่ไม่ได้ วิญญาณผู้หญิงคนนั้นเธอบอกว่า บุญที่ทำให้เธอเนี่ย เธอไม่เคยได้รับเลย เพราะว่าบุญมันไม่ถึง เจ้าของใหม่ของบ้านหลังนี้เขาก็เลยเชื่อว่า ถ้าเกิดว่าเขาซื้อบ้านหลังนี้แล้วก็นิมนต์พระมาทำบุญบ้าน ไม่แน่นะแฟนเก่าของเขาที่เสียชีวิตในบ้านหลังนี้ก็น่าจะได้รับบุญไปด้วย และมันก็น่าแปลกนะครับเพราะว่าหลังจากที่เขาฝันบ่อยๆเนี่ยพอเขามาเช็คดูอีกทีนึงบ้านหลังนี้มันก็ถูกประกาศขาย มันก็เลยเป็นเหตุผลไงครับว่าหลังจากที่คุณนาวได้รับออเดอร์บ้านหลังนี้มาเพียงแค่2เดือนเท่านั้นบ้านหลังนี้ก็ถูกชายคนนี้ซื้อไปเลย ซึ่งจากเรื่องราวทั้งหมดนี้ที่คุณนาวเธอเล่าให้ผมฟังถึงเรื่องมันจะดูบังเอิญนะครับแต่มันก็เป็นความบังเอิญที่มันปฏิเสธไม่ได้ เพราะว่าถึงจะบอกว่าความฝันมันเป็นความบังเอิญแต่เรื่องของวิญญาณผู้หญิงคนนั้นที่อยู่ในบ้านหลังนี้มันเป็นความจริง สิ่งที่คุณนาวฝันถึงเหตุการณ์การเสียชีวิตของเธอกับเรื่องราวของความเป็นจริงที่เธอเสียชีวิตที่บ้านแห่งนี้ มันดันบังเอิญตรงกันแล้วก็ลงล็อกกันได้อย่างน่าอัศจรรย์ และเพราะแบบนี้เนี่ยแหละครับคุณนาวเธอก็เลยเชื่ออย่างสนิทใจ ว่าวิญญาณของเธอก็ยังคงอยู่ที่บ้านหลังนี้เนี่ยแหละ เพียงแต่ว่ามันไม่มีใครสามารถรู้ได้นะครับว่าทำไมเธอถึงไม่ได้รับบุญ และมันก็ไม่มีใครรู้ด้วย ว่าถ้าหากเจ้าของใหม่เขาซื้อบ้านหลังนี้และนิมนต์พระมาทำบุญบ้าน วิญญาณของผู้หญิงคนนั้นเธอจะได้รับบุญจริงๆหรือเปล่า เรื่องนี้น่าเห็นใจวิญญาณเหมือนกันนะครับคุณผู้ฟัง คือจริงๆแล้วเนี่ยผมคิดว่าการปรากฏตัวของเธอเธอไม่ได้อยากได้อะไรจากคุณนาวเลยแต่คุณนาวเนี่ยแหละดันอยากจะรู้เรื่องของเธอเธอก็เลยให้คุณนาวฝันซะเลย แล้วการฝันเนี่ยก็คือไม่ได้ให้คุณนาวเห็นเธอเฉยๆนะว่าเธอตุยยังไง แต่ให้คุณนาวคลอสเป็นเธอซะเลยแล้วก็รู้ถึงความเจ็บปวดของเธอ ซึ่งคุณนาวเองจะได้รู้แบบเต็มๆไงว่าเธอจากไปยังไง คือสามารถรับรู้ถึงความเจ็บปวดของเธอได้เลยว่าคืนวันนั้นเธอเจ็บปวดแค่ไหน น่าสงสารเหมือนกันนะฮะคุณผู้ฟัง ซึ่งเรื่องที่น่าแปลกก็คือแฟนเก่าของวิญญาณผู้หญิงคนนั้นน่าจะเป็นคนเดียวแหละมั้งที่สามารถช่วยเธอได้เธอก็เลยไปเข้าฝันแฟนเก่าและแฟนเก่าก็พยายามเหมือนกับว่าจ้องจะซื้อบ้านหลังนี้มานานแล้ว แต่บ้านหลังนี้เจ้าของเดิมเขาไม่ขายครับ โดยที่พักหลังๆพอเขาฝันถึงแฟนเก่าบ่อยขึ้นบ่อยขึ้น พอมาเช็คดูอีกทีปรากฏว่าไอ้บ้านร้างหลังนี้ถูกขายซะแล้วแล้วก็โดนบริษัทไฟแนนซ์ของคุณนาวเนี่ยแหละซื้อไปยึดไปเขาก็เลยมาติดต่อขอซื้อแล้วก็ได้บังเอิญเจอคุณนาวเนี่ยแหละครับ เป็นความบังเอิญที่มันค่อนข้างจะแบบถึงพริกถึงขิงนะคุณผู้ฟังต้องบอกแบบนี้ คุณนาวบอกว่าในความฝันนี้เจ็บจริงเจ็บท้องไปหมดเลยคือโดนผู้ชายในฝันคนนั้นเขาทำร้ายนั่นแหละน่าสงสารจริงๆครับ และคุณผู้ฟังล่ะครับคุณคิดเห็นยังไงกับเรื่องราวนี้ของคุณนาว ถ้าให้ตัวเธอเองรู้เรื่องแบบคุณนาวแล้วก็ไปอยู่ในเหตุการณ์วันนั้นตัวคุณอยากจะลองดูบ้างหรือเปล่า และคุณคิดเห็นยังไงก็สามารถคอมเมนต์ลงที่ด้านล่างได้เลยนะครับผมและทีมงานตอบกลับคุณทุกข้อความอย่างแน่นอน และคุณผู้ฟังสามารถสนับสนุนพวกเราได้ง่ายๆนะครับเพียงแค่คุณกดไลค์คลิปวิดีโอนี้หรือกดแชร์ไปที่ไหนก็ได้สักที่ที่คุณต้องการหรือจะสมัครสมาชิกกับทางช่องก็ได้เช่นเดียวกันครับ สำหรับวันนี้ขอบคุณมากๆนะครับที่ฟังกันจนจบไว้เจอกันใหม่กับ108เรื่องหลอนใน episode หน้า ขอให้คืนนี้เป็นคืนที่ดีนะครับ